อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้สำหรับใครที่เบื่อคอหมูย่างครับผมมีอีกคอหมูย่างหนึ่งมานำเสนอครับและก็ทำได้ง่ายๆเลยครับกับเมนูนี้เลยครับคอหมูเคลือบซอสขั้นตอนและหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกก็ทำตัวคอหมูกันก่อนเลยครับ แบ่งเป็นชิ้นครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาหมักคอหมูกันครับ หมักคอหมูของเราด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวใส่ลงไปเลยครับ เพิ่มกลิ่นหอมและรสชาติด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองครับ น้ำตาลทรายครับตัดรสเล็กน้อยครับ พริกไทยป่นครับ ใส่แป้งทอดกรอบตราฉลากทองของเราลงไปครับเพื่อเพิ่มความกรอบเบาๆและซับความชื้นให้กับคอหมูของเราครับ ใส่คอหมูลงไปครับขณะที่น้ำมันยังไม่เปิดไฟครับ หลังจากนี้เราเปิดไฟเลยครับและให้คอหมูของเราค่อยๆสุกครับ เราจะทอดด้วยไฟอ่อนครับค่อยๆให้คอหมูของเราสุกครับ ตอนนี้คอหมูของเราเคลือบไปด้วยซอสเลยครับ และเราจะไปจัดจานกันครับ จัดใส่จานกันครับ กระเทียมกรอบครับ ตกแต่งด้วยผักตามชอบเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จไปอีกหนึ่งเมนูครับกับคอหมูเคลือบซอสลองไปทำกันดูนะครับง่ายๆเลยครับพร้อมเสิร์ฟเลยครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว